โอเคข้อต่อไปโอ้อ๋อยัง
หูนี่หูอะไรเอ่ย
หูหมายถึงหูเบลอะหูอื้อไปแล้ว
<chuckles> หู
<laughs> หูอื้อไปแล้ว
ใช่อะนี่นี่ก็ได้อะอันเนี้ย
ได้หมดแหละนึกอะไรได้อยู่ในหัวพูดหมดอะเป็นคำถามแบบเหมือนจะผ่อนคลายหรือเปล่า <laughs> คำถามที่ว่านั้นก็คือเขาบอกว่าโสดมานานแต่ว่าอยากมีแฟนแต่ก็ไม่กล้าจีบใครง่ายๆแบบนี้เลยพี่ทัศน์เป็นผู้ชายพี่ทัศน์ตอบก่อนเลยค่ะ
ผมเป็นฮิคิโคโมริครับผมไม่มีแฟน
เดี๋ยว
ไม่อยากมีเอ้ยอยากมีหรือเปล่า
แล้ว ไม่ผมจะไปเป็นจอมเวท
เดี๋ยว เดี๋ยว
<laughs> โอ้ย
เดี๋ยวพี่อย่างนี้เลยเหรอง่ายๆอย่างนี้เลย
อืมจะไปเป็นจอมเวท
เบลรู้ป่ะจอมเวทคืออะไรอะมีความเชื่อกันว่าถ้าเกิดผู้ชายโสดและซิงจนถึงสามสิบอะจะเป็นจอมเวทจะใช้เวทมนต์ได้
ใช่เหรอ
<laughs>
จริงเหรอพี่ทัศน์พี่ทัศน์ทำแบบนั้นเหรอ
ทำอะไรพี่ยังไม่ทันยังไม่ถึง
ถ้าสมมติว่าพี่ทัศน์มีพลังอ่ะพี่พี่ทัศน์จะทำอะไรอย่างแรกขอถามนอกเรื่องก่อน
มีพลังเหรอ
เออถ้าพี่เป็นจอมเวทอ่ะ
อ่ามีพลัง
อืมยึด ec19 ก่อนเลย
อ่ะถ้าพี่ยืนแล้วพี่จะเอาอะไรกินน่ะ
เนี่ยเรามาถามเงี้ยไปต่อไม่ถูกเลยรู้ว่า
<chuckles> เบลเบลเหมือนที่เรื่องซานต้าครั้งแรกเราเชื่อเลย
เฮ้ยแต่เบลก็เชื่อนะแหล่งอ้างอิงมีไหมอะสักแหล่งหนึ่งให้เบลรู้สึกว่าเออมันน่าเชื่อมีปะ
มันเป็นความเชื่อมันเป็นความเชื่อของฝั่งฝั่งญี่ปุ่นเขา
โอ้งั้นเบลเชื่อเลยงั้นนะขนาดเรื่องต้นไม้ขูดหวยเบลยังเชื่อเลยคือเบลก็เคยคิดเหมือนกันนะเบลก็เคยคิดเหมือนกันนะแบบตอนที่เบลไปมองอะแบบเฮ้ยมันเป็นเลขอะไรอะคือเชื่อป่ะเจ๊เบลมองไม่เคยออกสักทีนะว่ามันเป็นเลขอะไรเบลพยายามใช้จินตนาการอันล้ำเลิศของเบลอะคือเบลเคยมองท้องฟ้าว่าเป็นลูกกระต่ายลูกนู่นนี่แต่เบลไม่สามารถมองต้นไม้ให้เป็นเลขได้อะดังนั้นถ้าสมมติว่าพี่ทัศน์มีเวทมนต์พี่ทัศน์ก็ต้องบอกเบลล่วงหน้านะพี่ทัศน์ก็คือ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเบลจ๋า เบลจ๋า
skip เวลาผ่านไปแล้วพี่ก็ย้อนกลับมาบอกหวยเบลโอเคปะเบลต้องซื้อเลขนี้
คือพี่ต้อง time travel เพื่อกลับมาบอกว่า
ใช่
เลขนี้อย่างนี้เหรอ
ใช่
ทัศเทพเดี๋ยวอาจจะใกล้ๆไปจอเวทเร็วๆนี้แล้วขอสักขอสักสามตัวสิวันนี้วันที่สิบสามถ้าอีกสามวันเองทัศเทพขอหน่อยขอหน่อย
เออพี่สักสัก
เดี๋ยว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 
สักเลขสองสักสองเลขอ่ะสักสองตัวท้ายพี่พูดมาถ้าหวยออกทุกคนเตรียมเอาผ้าไปผูกพี่ทัศน์ได้เลยค่ะขอแบบเลขไม่เคลื่อน
เอาเลขที่ชอบแล้วกันเจ็ดสิบหก
เอาเป๊ะๆเลยนะเจ็ดหกนะงวดนี้นะคะเจ็ดสิบหกมีนาคมวันที่สิบหก
เจ๊เดี๋ยวเลขเคลื่อนเจ๊อย่าตะโกนทุกคน
อ้าว
เบา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้คือคนที่แบบไม่มีจินตนาการเรื่องเลขแล้วไม่รู้ไอ้พวกนี้เลยวะก็คือไปลองไปบวกลบคูณหารกันเอานะคะ
ๆใช่ค่ะ
ว่าจะตรงๆกันหรือเปล่าถ้าเกิดได้นะทัศเทพโดนพันโดนโดนผูกผ้าแน่นอน
แต่มีคนเคยบอกผมว่าอะไรนะหกกับเก้าอ่ะมันเลขเดียวกันนะอันนี้ไม่ได้พูดอันนี้ไม่ได้พูดแค่พูดเฉยๆว่าหกกับเก้ามันเลขเดียวกันมีคนเคยบอกแค่นั้นแหละ
เบลรอ มี อืม
พอพูดหกเก้าปุ๊บนี่คิดดีไม่ได้เลยทัศเทพเอ้ย
ผ่านค่ะ
หกกับเก้ามันเลขเดียวกัน
เบลขอผ่าน สับสับผ่านไปค่ะ คำตอบของเบลก็คือถ้าโสดและอยากมีแฟนแต่ไม่กล้าจีบใครอะต้องคิดก่อนว่าถ้าหากเราไม่เริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะรักมันก็จะไม่เกิดขึ้นค่ะ หมายถึงว่ามันก็อารมณ์ว่า
ว้า ว
ถ้าอยากให้รถเมล์จอดอะเราก็ต้องโบกถูกปะเออดังนั้นเราก็ต้องไปโบกปะ
มันก็ใช่แต่
แต่บางทีมันก็ มันก็ไม่จอดนะ รถเมล์ไทยเนี่ย
ใช่
เออ
ใช่ค่ะ
ชิดออกเลนขวา
ไม่ก็ก็ก็แสดงว่ารถคันนั้นไม่สมควรที่พี่จะได้ขึ้นไปนั่งไงมันก็จะแบบเก้าอี้มันก็ไม่สมควรกับตูดเราปะ
<chuckles>
โอ้
<chuckles>
โฮ
นึกปะนึกออกปะ
รุนแรงอะ
เอออารมณ์แบบเราก็คิดแค่ว่าเขาไม่คู่ควรกับเราหรือหรืออาจจะแบบเขาไม่ได้สร้างให้เราคู่กันอะไรประมาณนั้น
นี่มันจะย้อนไปถึงไอ้ข้อรักเพื่อนสนิทอะ <chuckles>
คือ
ทำไม
คือ
พอพูดว่าสารภาพรักแล้วนึกถึงแต่ต้นไม้กันนะ
โอ้โฮ โทคิเมคิ
<clears throat>
มันเป็นการ์ตูนการ์ตูน
ไม่มีอะไร
เป็นการ์ตูน เป็นเกม เป็นเกมประมาณว่า
อ๋อ
ถ้าเกิดได้สารภาพรักที่ต้นไม้ต้นนี้ตอนวันเรียนจบ จะมีความสุขไปตลอดชีวิต อะไรประมาณนั้นแหละจ้ะ
อ๋อ
อย่าอ๋อนาน
ไม่กำลังคิดตามอยู่ไงว่าอ๋อมันเป็นเรื่องอย่างนี้นี่เองทิ้งท้าย <coughs> สำหรับเบลนะคะก็เบลขอพูดว่ายังไงคนที่ใช่ก็ต้องพยายามค่ะขอบคุณค่ะ
นึกจะ นึกว่าจะบอกว่าคนที่ใช่ไม่จำเป็นต้องพยายาม
คนที่ใช่ยังไงก็ต้องพยายามพี่พี่ลองดูดิถ้าสมมติพี่ไม่พยายามอ่ะถ้าเกิดเขาเหนื่อยอ่ะ
พี่ก็เป็นจอมเวทอยู่นี่ไง
เขา
<chuckles>
อย่าลืมนะทุกคนหวยออกห้ามพูดแล้วเดี๋ยวเลขเคลื่อนพูดได้แค่ครั้งเดียวพอแต่เจค่ะ
อืม อยากมีแฟนแต่ไม่กล้าจีบใครเลย หลัก ๆ เนี่ยเราต้องไปอยู่ในที่ที่มีคนก่อน ส่วนมาก ส่วนมากที่เจ๊เจอคนที่ เฮ้ย อยากมีแฟนว่ะ วัน ๆ คืออยู่หน้าคอมเล่นเกม
อา
ซึ่งแล้วคุณจะไปเจอใคร คือไม่แต่แบบปฏิกิริยาเริ่มต้นคุณยังไม่เริ่มเลย อย่างแรกคือคุณต้องเอาตัวไปอยู่ในสังคม หรือในอยู่ในกลุ่มคนที่แบบมีเปอร์เซ็นต์ในการที่จะได้ไปเจอมีปฏิสัมพันธ์คุยด้วยนะคะ แล้วก็ในสถานที่เราไปเนี่ยจะเป็นตัวบอกได้แล้วว่าเราจะเจอคนแบบไหน ถ้าเกิดเราไปที่อโคจร เราก็จะเจอคนมักจะอาจจะเป็นแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คือมักจะละกัน มักจะเป็นคนที่เป็นคนแนวๆนั้น อ่ะสมมุติเลยนะ ถ้าเกิดคุณเที่ยวกลางคืน ก็จะเจอแต่คนเที่ยวกลางคืน ถ้าเกิดคุณไปอ่ากินบุฟเฟ่ต์คุณก็เจอคนคนกินบุฟเฟ่ต์ใช่ไหม
อืม
ถ้าเกิด อืม คือเหมือนเราถ้าเกิดรู้สึก เอ้ย เราอยากเจอคนแบบไหน เราก็ต้องไปเอาพาตัวเองไปอยู่ในจุดๆนั้น ถ้าเกิดอยากเจอคนที่แบบคนดีหรือไม่ใช้คำคนดีไม่ดี
เข้าวัดเหรอ
ไม่ใช่
<laughs> อ๋ออ๋อเหรอ
<laughs>
เข้าวัดก็เจอพระสิ
ทูจ้า
อืม ไม่ไม่คือแบบอย่างน้อยคือแบบออกไปร่วมกิจกรรม อ่า หรือไอ้ Tinder มีคนบอกอ่ะ Tinder ก็เป็นการเอาตัวเองกระเสือกกระสนเข้าไปหาในกลุ่มคนที่กำลังอยากจะมีแฟน
เสือกกระสน <laughs>
เจ๊ทำไมเจ๊ใช้คำพูดแบบนั้นน่ะ
ก็แบบความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบไงใช่ไหมล่ะมันก็แบบเป็นคนเหงาคนเหงามาปัดปัดซ้ายปัดขวาอืม
แต่ว่าก็ใช่ว่าจะไม่มีคนที่ไม่ดีนะทุกคน
อืม แต่อย่าง
ในหลายๆที่ก็คือมีคนไม่ดีด้วย
อย่างที่อโคจรก็มีโอกาสเจอคนสไตล์เดียวกับเรา
ใช่
แบบไม่ได้ไปเที่ยวแต่เพื่อนชวนไป อะไรเงี้ย ก็มีโอกาสได้เจอ
อืม
ไม่ใช่ว่าไปแล้วจะเจอแต่สไตล์แบบชอบเที่ยวกลางคืน
แล้ว
อะไรงี้
อืม ก็คือเดย์จะแบ่งเป็นสองรูทแล้วว่าจะเป็นรูททัศเทพก็คือเป็นจอมเวทหรือรูทน้องเบลที่แบบเอ้ยเราต้องใจกล้าเริ่มไปทักคนก่อนเป็นต้น คือแบบทำนองว่ารูทถ้าเกิดคุณอยากไปจอมเวทคือไม่คิดอยากจะมีใครไปอยู่ข้างๆโอเค คุณก็อยู่อยู่คนเดียวไป หรือคุณอยู่ในสังคมของคุณไปแต่คุณรู้สึกเอ้ยเราอยากจะรู้จักคนเราอยากจะมีแฟนว่ะก็ต้องเป็นแบบน้องเบลที่แบบเราก็ต้องโบกเราต้องพยายาม ไม่ได้โบกที่ป้ายรถเมล์อ่ะเราจะเจอรถเมล์ป่ะ
อืมก็อย่างที่เบ
เอามา
เออ
ลบอก
วนกลับมาคำเดิม
ใช่เปล่า เราก็ต้อง เรา เราก็ต้องไปป้ายรถเมล์เพื่อไปโบก
ก็ใช่ใช่ก็ถูก อันนี้คือคำแนะนำนะคะทุกคน แต่ไม่ได้บอกให้ทำตามนะ
ค่ะ
มันอยู่ที่เรื่องของการตัดสินใจของทุกคนนั่นแหละ จะพยายามมากขนาดไหนกับรักครั้งนี้มันร้องไงอะช่างมันเถอะทุกคนผ่านไป
<chuckles>
<laughs> เบลร้องไม่ถูกอ่ะจำเนื้อร้องไม่ได้อะเดี๋ยวช่องบินด้วย
ฮะทำไมช่องบินนะ
ก็แบบร้องเกินกี่นาทีไง ที่เขาไม่ให้ร้องเกินกี่นาทีไม่ใช่หรอสามวิใช่ปะ
อ๋อ
สามวิเลยเหรอสาม
หรือห้าวิ
วิเองเหรอ?
สามวิอะไรนะมันกดทำของร่วง
เอาเหรอ
อา
เอาเหรอ
เฮ้ย มันมี ก็มันเคย
ต้องหยิบกิน
เคยได้ เคยได้ยินกฎตู้เย็นหรือเปล่าอะ?
กดตู้เย็นคืออะไรหมายถึงว่าเอานิ้วไปกดเหรอ
อา ๆ ๆ กฎก็คือกติกา ต อา ประมาณว่า เอางี้ ถ้าเกิดตู้เย็นหล่นมาจากฟ้าอะ ทั้ง สอง คนจะทำยังไง?
ก็ต้องหลบมาพี่
ใช่ เพราะฉะนั้นเชื้อโรคก็คิดเหมือนกับเรา
ฮะไม่ได้ <laughs> ไม่ได้
ถ้าเกิดขนม
คิด
ขนมตกจากฟ
ได้ด
แบบนี้
ี
เออ ขนมตกจากฟ้าเชื้อโรค
ได้ดี
เชื้อโรคก็ต้องหลบ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นน่ะ ของตกพื้นน่ะจะไม่มีเชื้อโรค
อืม
เพราะมันหลบไปแล้วไงล่ะ
พี่จะยกตัวอย่างแบบนี้ไม่ได้พี่ต้องพูดว่าแฮมเบอร์เกอร์ป่ะเพราะว่ามันเป็นของกินเพราะว่าสิ่งที่เราทำตกอ่ะใส่มดอ่ะคือมดมันก็กินได้ถูกป่ะ
อาถ้าเกิดไปทำอือฮึ เอางี้ถ้าเกิดน้ำตาลก้อนตกใส่หัวอะ หลบเปล่า ถ้าเกิดน้ำตาลก้อนที่ใหญ่กว่าเบลประมาณ สิบ เท่าอะ
โอเบลก็ต้องหลบอยู่ดีอ่ะมันก็เป็นธรรมชาติอ่ะอืมก็จริงแหละ
ใช่ไหมล่ะ เออ ใช่ไหม ๆเพราะฉะนั้นกิน
อืมงั้นต่อไปนี้ถ้าเบลทำอะไรตกเบลจะใช้กฎสามวิถ้าเบลเข้าโรงถ้าเบลเข้าโรงพยาบาลจะอย่าลืมมาเยี่ยมเบลนะ
<chuckles> อืม กด สาม วิกับกดตู้เย็นนะคะ ถ้าเกิดของตกพื้นกินได้ <chuckles> จริง ๆ คือไม่ดีนะคะ
อ่าใช่ค่ะเพราะเบลเบลว่าเบล
ไอ้ไอ้ไอ้ข้อนี้เป็นข้อที่ออกทะเลมากเลยนะ ตั้งแต่จอมเวทแล้วอะ <chuckles>
ขอโทษหนูขอโทษหนูขำแรงไป
ไม่ ไม่ ๆ ดี ดีแล้ว ตลกดี เจ๊ชอบ
โอเคข้อต่อไปก็ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีเรื่องปวดหัวนะคะก็แต่ว่าอยากได้อารมณ์ขำขันก็สามารถส่งคำถามมาได้นะคะคราวหน้าเบลจะคัดกรองมาอย่างดีค่ะโอเคข้อต่อไป
อืม อืม
หมายถึงคัดคัดกรองคนมาตอบ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอเคเราไปกันข้อต่อไปเถอะ
คราวหน้าเป็นชายชุดดำกับน้องรัน
แกล้งพี่ทัศน์สนุกจัง
เนี่ยเราเป็นคนอย่างเงี้ย
จอมเวทต้องอดทน
เออพี่เป็นจอมเบ้อะพี่ทำอะไรกับเบลหลังจากนั้นก็ได้ไปถึงพี่เบลเบลบอกอาจจะโดนสาปเป็นมดหรืออะไรเงี้ยแล้วแบบพี่ก็โยนตู้เย็นใส่เบลอะ
ยังไม่เป็นยังไม่ถึง
เบลดู ดู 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 ดูเอาจริงเอาจังมากอะทัศน์เทพเอ๊ย
ผมว่าน้องเขาชอบแหละจอมเวทเนี่ย
อืม
อ่ะโอเคข้อต่อไป
อืม
<coughs> อ่ะฮะเขาบอกว่าปวดหัวกับเพื่อนจังเลยครับเอาแต่ใจพูดอะไรก็ไม่ฟังทำยังไงกับคนประเภทนี้ดีครับ
เอ่อปวดหัวจังกับเพื่อนแบบนี้อ่าจริงๆผมว่าคุณอาจจะเป็นห่วงเพื่อนคนนี้แหละคุณถึงถามเรื่องอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าคุณไม่ใส่ใจเขาคุณก็แค่ปล่อยเขาไปใช่ไหมล่ะ
อืมก็จริง
อืมก็ถ้าเป็นผมนะผมก็จะแนะนำกับเขาไปตรงๆเลยถ้าเขาไม่แก้ไขหรือเขาไม่รับฟังตัวใครตัวมันแล้วครับทั้งนั้นนะ
ถ้าเป็นเบลใช่ป่ะอย่างที่พี่ทัศน์พูดเลยก็คือไปบอก ไปพูดอะไรอย่างเงี้ยกับเขาตรงๆก่อนก็สำหรับเบลก็บอกเขาไปไปเลยอะว่าเออสิ่งที่เขาทำอยู่มันไม่ดีอะเราก็เตือนด้วยความหวังดีเพราะว่าถ้าเกิดเขาไปทำอย่างนี้กับคนอื่นอะคือเราก็ไม่แน่ใจว่าคนอื่นเขาจะรับได้เท่ากับที่เรารับหรือเปล่าคนอื่นเขาอาจจะแบบอย่างสมมติเจ๊เงี้ยเจ๊อาจจะรับไม่ได้อะมองว่าเฮ้ยทำไมนี่ทำนิสัยแบบนี้แล้วเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันมากขึ้นกว่าเดิมทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่
เนี่ยเหมือนคนในช่องแชตเนี่ยบอกชกหน้าแล้วบอกให้หุบปาก อย่างเงี้ย อืม อย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อย่างเงี้ย ก็คืออาจจะต้องเตือนหน่อย แต่ดูจากทรงแล้วเตือนแล้วก็คงไม่ฟังอะอืม
นั่นสิเนาะอืม
อืม
เฮ้ยคนแบบนี้นี่นะแย่จริง
<chuckles>
นั่นแหละค่ะก็เราก็คือบอกไปก่อนว่าถ้าเกิดไปทำกับคนที่ไม่สนิทหรืออะไรเงี้ยเออมันก็ไม่ดีก็ปรับหน่อยก็ได้เพราะเราก็พูดตรงๆอะเนาะเออแบบมันเป็นสิ่งที่ไม่ไม่สมควรจะทำใส่ยิ่งถ้ากับคนใกล้ตัวด้วยแล้วก็เป็นคำที่ไม่ไม่ work ของการรับฟังด้วยอะเออเบลว่ามันก็ทำไมเราต้องพูดอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยก็พูดกันตรงๆไปเลยว่าแบบไม่จำเป็นจะต้องใช้คำขนาดนี้นะเราควรแบบเออพูดกันดีๆหรือเปล่าประมาณนั้น
ก็ถ้าเกิดเป็นเพื่อนเนี่ยแสดงว่าเราก็ยังอย่างที่ทัศเทพกับน้องเบลก็คือเราก็ยังเป็นห่วงเป็นใยเขาอยู่เนอะอย่างแรกก็เขาต้องบอกเตือนกันแบบเรียบๆก่อนว่าเอ้ยทำอะไรอะไม่ดีนะอีกอย่างหนึ่งคือสนิทระดับไหนถ้าเกิดเป็นเพื่อนเจ๊ก็คือแบบพูดตรงๆเลยนะก็คืออาจจะตบกระบาลไปทีนึงก็ทำทำอะไรของมึงเอ้ยไม่โทษบางทีนิสัยคนเรามันเปลี่ยนยากแต่แบบบางทีคือต้องต้องคอยดึงคอยบอกเพื่อนไปบอกว่าบางทีอ่ะเขาไม่เปลี่ยนเขามีคนอย่างเราอยู่ประมาณว่าเขาพูดอย่างนี้ได้เพราะเอ้ยเพราะว่าเราเพราะเห็นเราเป็นเพื่อนเลยก็แบบพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีก็แบบบอกตรงๆเอ้ยมันไม่ดีนะซึ่งบางทีอาจจะต้องลงไม้ลงมือกันบ้างถ้าเกิดเราสนิทพอ
อืม
บางทีไอ้การพูดตรงๆ
หมายถึงลงไม้ลงมือก็คือตีเขาอะเหรอเอาไม้เรียวมาตี
ไม่ถึงตีเขาหรอกแต่เขาแบบตบกระบาลเฉย
อ๋อตบกระบาลตีกับตบกระบาลก็คือแบบเจ๊คนละเลเวลเลยนะ
ๆเฮ้ยไม่ไม่คือบางคนมันอีกอย่างหนึ่งคือให้ไปเห็นในสิ่งที่เขาเห็นแบบประมาณว่าไปพาแบบแกนิสัยมันอย่างนั้นเลยเว้ยบางทีอ่ะเขาทำเองเขาจะไม่รู้ตัว
อ๋อ อืมอืมใช่ค่ะ
แต่เกิดเห็นเห็นเห็นในจมูกสันสัน <laughs> เห็นไอ้สิ่ง
เจ๊
<laughs> เห็นในสิ่งที่เขาทำในแบบคนที่แบบเขาเห็นเหมือนมองเหมือนมองตัวเองอ่ะเขาจะเริ่มเอาเริ่มอาจจะเริ่มคิดนิดนึงว่าเอ้ยมันแย่จริงด้วยว่ะอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ อ่ะแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นก็แสดงว่าต้องมีคนใดคนหนึ่งทำแบบที่เขาทำใส่เขาถูกปะใช่
ก็คนอื่นไงสมมติ
แต่
ไหมก็
อืม
บางแต่บางที
หมายถึงว่า
แต่บางทีเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่า ตัวเขาอะเป็นคนทำ เขาก็
ใช่ใช่
no สน
อืม
ใช่ก็จริงแหละส่วนหนึ่งคนทำเบลว่าไม่ค่อยรู้ตัวต้องแบบ
no care อยู่แล้ว อืม
อืม
เออต้องต่อยสักทีหนึ่งอะ
ก็ถ้าเกิดเป็นสายสายสายนิ่งๆก็แบบก็อยู่ห่างๆยังห่วงๆเวลามีอะไรก็หนีก่อนนะแต่ถ้าเกิดเป็นเพื่อนกันอ่ะมันคุยกันได้มันคุยกันได้แต่ส่วนมากก็คือมันมันมันเปลี่ยนกันยากอย่างมากคือให้มันเบาต่อหน้าเราแล้วก็ให้มันไปตายที่อื่นเป็นต้น
อืมใช่ค่ะใช่ อืมก็คือ
โอ้โฮ โอ้โฮ
ก็คือเราจะได้ไม่รู้สึกผิดไปมากกว่านั้นด้วย
ฟังดูแย่จังอืม
ไม่ทันละเจ๊
เอา <laughs> หลักๆคือต้องให้เขาต้องให้เขาเจ็บด้วยตัวเองอ่ะเขาถึงจะรู้ตัว
นั่นแหละ โอเค มาสู่ข้อสุดท้าย เขาบอกว่าตอนนี้ว่างงานอยู่กำลังมองหางานใหม่กำลังศึกษาเกี่ยวกับการเป็น VTuber แต่ skill ต่างๆที่มีก็แทบจะไม่ต่างจากคนธรรมดาทั่วไป ก็เลยลังเลอยู่ว่าจะเริ่มเส้นทาง VTuber ดีไหม แต่ถ้าหาก ec19 จะรับคนเข้าบ้านเพิ่มก็จะเข้าไปสมัครแน่นอน
เค เอช นี่เจ๊คิมแน่นอนเลยใช่ไหม?
เออเจ๊แอบไป
kimhan ว่าได้ละ แย่ละแอบส่งแล้ว <chuckles>
เจ๊แอบไปพิมพ์ส่งมาหาเบลทำไม
จะดีเหรอ <chuckles>
เอาเหรอโอเคพี่ทัศน์
ตอนนี้ว่างงานอยู่กำลังหางานใหม่อยู่ก็หางานต่อไงไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โทษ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 อ่า
เดี๋ยว เดี๋ยว
<laughs> ก็ถ้าคุณจะเป็น VTube นะครับผมว่าคุณควรหาจุดเด่นของตัวเองหรือจุดขายของตัวเองให้ได้ก่อนในมุมมองผมนะกลับมาเรื่องเดิมแล้วทำยังไงก็ได้ให้เรื่องเนี้ยมันเป็นงานรองแล้วให้เรามีงานหลักที่จะทำก่อนอันเนี้ยสำคัญมากเลย
อืมอืมอืมเพราะว่าการที่เราตั้งเป้าหมายไว้สูงเกินไปทั้งนั้นที่เราอาจจะไม่ได้ว้าวขนาดนั้น คือทุกคนทุกคนเวลาแรกเริ่มแรกทำอะไรมันลำบากก่อนอยู่แล้ว ไม่มีใครแบบเฮ้ยก้าวแรกแล้วสบายทันที ไม่มีการแบบก้าวแรกแล้วเหยียบพรมแดงแน่นอนค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์คือยังไงก็ไม่มีถ้าเกิดว่าไอ้นี่ไม่ไม่มากพอเนาะอืมกระเป๋าหนามากพอก็ได้ พอมันลำบากอ่ะมันเราก็ต้องมานั่งคิดดูว่าแบบมันมันรับได้หรือเปล่ากับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่าอย่างอย่างสมัยนี้เนาะมันก็ต้องใช้เงินในหลายๆอย่าง เรื่องของการกินการใช้เอ่อความเป็นอยู่อะไรหลายๆอย่าง มันทำให้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราเราต้องมีพื้นเบสก่อน หมายถึงว่าเราอาจจะแบบมีบันไดไว้ก่อนแล้วอ่ะฮะเราถึงจะค่อยๆเดินขึ้นไปเรื่อยๆอ่าถ้าถาม
พยายามทำให้มีงานหลักแล้วมองเรื่องเนี้ยเป็นงานรองหรือว่า
อืม ใช่ประมาณนั้นเนาะ
งานอดิเรกก่อน
อือฮึ
จะดีที่สุดครับ
อ่ะฮะก็ถ้าพูดถึงเรื่องการเป็น VTuber เนาะเบลว่าคนทุกคนนะมีความเป็นตัวเองที่แตกต่างกันไป ภาพจำของคุณ เค เอช เนี่ยมองการเป็น VTuber เป็นยังไง มาถึงก็ดังเลยหรือเปล่า ซึ่งเบลมองว่าไม่ใช่นะคะ คือมันมีความพยายามแตกต่างจากนั้นอีก ยกเคสแบบง่ายๆเลย อย่างคนในหออะเบล เจคิม พี่ทัศน์รัน อย่างเงี้ย ทุกคนก็มี character ต่างกันไป อย่างเบลอย่างนี้ อย่างรันอย่างนี้ อย่างเจคิม อย่างพี่ทัศน์ พี่ทัศน์ก็จะถนัด เอฟ พี เอส ไป เจ๊คิมถนัดพูดคุย อย่างงู้นอย่างนี้เล่นเกมจีบสาวอะไรเงี้ย เบลก็จะถนัดมาอีกแบบนึงถูกไหม อาจจะแบบเรื่องของความเกลือ
ถนัดอะไรอ่ะถนัดอะไรอ่ะ
เออถนัดอะไรอ่ะ
เรื่องของอะไร ความสวยมั้ง
โอ้โหน้องรัน
อืม เจ๊ เจ๊ต้องเสียงดังขนาดนี้เลยเหรอนางไม่อยู่แล้ว
โทษครับ
เบลก็เลยกล้าพูดไง เพราะเดี๋ยวมีคนเกทับ ไม่มีใครได้ยินหรอก นางไม่ได้ยินหรอก ไม่มีใครไปฟ้องด้วย อยู่ที่ว่าตัวของคุณ เค เอช นั้นน่ะถนัดอะไร ก็ต้องมองหาค่ะว่าตัวเองมีความสามารถพิเศษอะไร สำหรับเบล เบลว่ามันไม่ต้องเก่งที่สุดก็ได้ แต่มันต้องเป็นสิ่งที่บ่งบอกเป็นตัวเรามากที่สุด เช่นความสวยของเบล
<sighs>
ความเก่งก็ได้อะ ความเก่ง ความพูดเยอะ ความแบบ ความเอ๋อ ความโป๊ะอะ ทุกอย่างคือเบล รวมเป็นเบลคนคนเดียว
ใช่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 ครับสาวคูลครับใช่ใช่ใช่
อืมสาวคูลเบลเป็นสาวคูลสวัสดี เราเปเปอร์ไง
อืมเดี๋ยวนี้หัดเล่นเองแล้วเนี่ย
เนี่ย
อืม เดี๋ยวแบบต้องรีบพูดก่อน
<chuckles>
เดี๋ยวว่าแขวะเบล เดี๋ยวเบลเขิน เบลต้องแขวะตัวเองก่อน เจ๊ปิดท้ายค่ะ
ทีละข้อก่อนนะตอนนี้ว่างงานอยู่กำลังมองหางานใหม่อยู่ครับตอนนี้แนะนำให้หาไอ้คำว่างานประจำไอ้คำว่างานหลักเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นงานแบบ ไอ้ salary man อะไรอย่างเงี้ยหลักๆคืองานที่คุณสามารถหารายได้จุนเจือตัวเองได้ไม่ต้องเป็นแบบธุรกิจพันล้านหรือเป็นแบบผู้เข้าบริษัทอะไรบางทีอ่ะเป็นแค่แบบพาร์ทไทม์ที่คุณมีเงินเข้ามาอย่างประจำบอกอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวคนบางคนจะเข้าใจว่างานหลักปุ๊บคือแบบต้องเป็นอะไรที่แบบ nine to five อะไรอย่างนั้นซึ่งไม่ใช่หลักๆคือดูแลตัวเองได้ก่อนขั้นแรกอย่างเช่นแบบอ่าขออนุญาตเป็นพาร์ทไทม์พวกร้านสะดวกซื้อหรือร้านทั่วไปหรือเป็นพวกอะไรที่คุณสามารถทำได้เพราะแต่ละคนก็มีความความสามารถแตกต่างกันเนอะอืม
อืม
อืม
โอเคการศึกษาเป็น VTuber อยู่แต่ว่า skill ต่างๆที่มีแทบไม่ต่างจากคนธรรมดาทั่วไปเลยหลักๆนะคะการเป็น VTuber เนี่ยความสามารถอะโอเคเป็นเรื่องสำคัญถ้าเกิดคุณมีความสามารถพิเศษในการที่มาแตกต่างจากคนอื่นแบบได้สิบภาษาตีลังกาได้เกี่ยวปะไม่มั้งช่างมันเถอะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรก็คือหลักๆอะถ้าเกิดเรามีอะไรที่ทำแล้วสนุกเราอยากให้คนอื่นมาสนุกด้วยอันนั้นน่ะเจว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วนะคะว่าการเป็น VTuber ที่ดีเป็นยังไงแต่หลักๆอะคือการสนุกในแบบที่เป็นตัวของตัวเองและแสดงตัวตนของตัวเองให้คนอื่นได้สนุกสนานหรือมีอารมณ์ร่วมกับเราด้วยอย่างนั้นน่ะเจก็น่าว่าน่าจะเป็นข้อสำคัญของ VTuber นะคะ
เบลขอขั้นก่อนตอนที่เจพูดอะคือเสียงจิ้งจกดังมากแล้วเบลก็กลัวมาก
ถือว่าละ
<laughs> คือแบบเบลแบบเงียบแล้วเรานั่งมอง
อ้าวมา มาจากมาจากห้องเบลเหรอ
คือนั่งมองอยู่ใช่คือเบลมองอยู่ว่าแบบ
ห้องเบล
ไม่ต้องกลัวหรอกมันไม่กัดหรอกจิ้งจกอ่ะไม่ใช่ตุ๊กแก
คือครั้งก่อนมันบินใส่เบลไง
จิ้งจกอะไรบินได้ไม่ใช่กระรอกบิน
ก็ไม่รู้ก็ถามมันดีพี่ถามมันดีเนี่ยมันฟังพี่อยู่แหละมันจู้จู้ใส่เบลอยู่
ชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้เบลไม่ได้ตั้งชื่อให้สมชายเหรอ
รู้ได้ไงว่าเป็นตัวผู้
ไม่รู้ก็มันดุเบลอะดุดุแบบแรงๆอะมันก็น่าจะต้องเป็นคนโหดร้ายป่ะก็ต้องเป็นผู้ชายป่ะผู้หญิงมันก็น่าต้องจูจูเบาๆป่ะถูกป่ะมันก็ต้องไป
อ้าว อย่างนี้ว่าผู้ชายทุกคนโหดร้ายเหรอไม่ดีเลยนะ
ไม่ใช่อารมณ์แบบเขาเรียกอะไรอะ
คนนำ
เออความเป็นอารมณ์ผู้นำอะผู้หญิงมันก็ต้องแบบอ่อนหวานหน่อยป่ะแบบจู้ๆแบบเบาๆแบบ
โอ้ยเบลเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่ไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะ
จริงเหรอ
สมัยนี้ผู้หญิงผู้หญิงก็เป็นช้างเท้าหน้าเหมือน
ไอ
นี่เราพูดถึงจิ้งจกกันอยู่ฮัลโหล
กัน ก็เราเปรียบเทียบเมื่อกี้อะก็ต้องอธิบายก่อนบางคนบางคนตอนคบกันโอ้โห ไม่เคยมีความกลัวพอหลังแต่งกลายเป็นช้างเท้าหลังมีเยอะแยะถมไป
อันนี้พี่กดดันอะไรเปล่าอะ
ไม่ได้กดดัน
นั่น เหมือนเหมือนเหมือนกำลังเหมือนกำลังเก็บกด
นั่นดินั่นดินั่นดิมีชายชุดดำฝากมาบอกด้วยนะคะว่า ec19 อ่ะก็จะมีเปิดรับสมัครแน่นอนแต่ก็รูปแบบของคนที่อยากได้อาจจะไม่ใช่แบบที่ส่วนใหญ่คิดเพราะว่าอยากให้ทำเป็นเหมือนงานเสริมมากกว่างานหลักเพราะวงการนี้ในประเทศไทยยังไม่เขาเรียกอะไรอ่ะยังบอกได้ไม่แน่นอนว่ามันจะแบบดังเท่ากับบ้านของญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้เนาะก็ยังไม่สามารถที่จะเคาะได้ว่าเออมันควรสมควรที่จะเป็นอาชีพหลักดังนั้นทุกคนก็อย่างที่ตั้งแต่ต้นไลฟ์มาเลยก็ต้องบอกก่อนว่ามันมันยังไม่สามารถที่จะมายึดเป็นอาชีพหลักได้อย่างที่เจคิมกับพี่ทัศน์เตือนมาตั้งแต่แรกๆเนาะทุกคนว่าต้องคิดนิดนึงว่ามันยากพอสมควรเหมือนกันการมานั่งอยู่ตรงนี้เนาะ
อืม คุณคิมสันบอกประสบการณ์ตรงเหรอประสบการณ์ตรงไหมอาจจะเรียกว่าทางอ้อมแล้วกันนะครับคือนัดนัดเที่ยวกับเพื่อนตอนนี้ก็คือไม่ได้เที่ยวอะครับติดปัญหากันหมด
ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะก็ถูกคัดมาแล้วเรียบร้อยก็ถูกนำมาพูดแล้วคราวหน้าก็อาจจะมีอีกดังนั้นก็ถ้าเกิดว่าเบลเปิดให้ แป๊บนึงนะเบลกลัวจิ้งจกทุกคนมันไปไหนแล้ว
อยู่บนหัว
เฮ้ยเกินไปแบบนั้นน่ะเกินไป
ไม่ไม่ไม่อยู่ตรงหลังปกปกหลัง
ใส่
ไม
เสื้อหลังปกเสื้อค่ะหลั่งปกเสื้อหลังปกเสื้อ
ไม่
ใส่หมวกอยู่อะสิ ไม่รู้สึกตัวแน่นอน
ไม่
อืม
คือเบลกลัวมันกระโดดมาคือคือถ้าแบบกระโดดมาตอนนี้คือเบลล้มแน่นอนอ่ะคือหัวหัวเบลแตกอ่ะทุกคน
โอ้โฮจิ้งจกไม่ได้หนักขนาดนั้นหรอก
ไม่เบลหัวเบลก็หัวมันอ่ะที่จะแตกแล้วก็อ่ะอีกอย่างหนึ่งมีคนพิมพ์มาพอดีเขาบอกว่าปรึกษาหนทางเป็นจอมเวทก็คือปรึกษากับพี่ทัศน์ได้เหมือนกันนะคะอีกเก้าปีเท่านั้น
อื ม อีกตั้ง เก้า ปีต่างหาก ไม่ใช่อีกแค่ เก้า ปี
เราจะแยกย้ายกันตรงนี้แล้วกันเนาะก็ขอบคุณอีกทีนะคะนะคะที่เข้ามาร่วมสนุก part แรกของเบลก็มีออกทะเลบ้างมีอะไรบ้างแล้วก็จริงจังไปบ้างถ้าเกิดอ่านข้ามของใครไปหรือว่าไม่ได้เขาเรียกอะไรนะไม่ได้ take care ใครไปก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะทุกคนก็ถ้าเกิดว่ามีคราวหน้านะคะก็เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงเนาะแล้วก็ให้ทุกคนสามารถส่งคำถามมาได้หรือยังไงก็จะอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงเนาะว่าต้องยังไงอะไรอย่างนี้ก็วันนี้นะคะก็จบกับรายการปวดหัวหลายคนดีกว่าปวดหัวคนเดียวนะคะชื่อรายการอาจจะแบบแปลกๆหน่อยก็ขอบคุณสำหรับแขกรับเชิญทั้งสองคนนะคะทั้งเจ๊คิม ec19 แล้วก็พี่ทัศน์ ec19 นะคะก็ต้องขอบคุณทั้งสองคนมากที่มาให้คำแนะนำและประสบการณ์ต่างๆของทั้งคู่นะคะอืมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะเย
ขอ้บคุณเช่นกันครับ
ขอบคุณมากค่ะ